โดนนะโดนนะโดนโดน โอ้โห ได้กินข้าวฟรีโอ้โห
หมานไปแล้วได้ปลาช่อนไปแล้วเขาไม่นับ
อุ้ย โอ้โห อุ้ย อุ้ย โอ้ย สีสวยมาก ว่า สวัสดีครับผมมาพบกับ Tarlartan Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่บ่อปลา Pilot111 Fishing Park นะครับผมในส่วนของราคาค่าคันต่อคนเนี่ยก็ประมาณ 500 บาท คือภารกิจของเราเนี่ยเราอยากจะได้ปลาเทพานะครับก็ผู้ร่วมทริปของเราครั้งนี้ก็คือนี่นะครับผมเรามากับอาจารย์โจ้นะครับยังไงเดี๋ยวเราไปดูกัน ครับในช่วงเช้าของวันนี้นี่ประมาณ 7:30 แล้วฝนก็ลงเม็ดแล้วแหละ นะครับเพิ่งตกได้แค่แป๊บเดียวเองแต่หลายท่านก็ หลบฝนกันอยู่นะครับผมนี่ 7:30 คนมาเยอะขนาดนี้ ถือว่าสุดยอดมากครับบ่อนี้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวต่างชาติแล้วก็ มีคนไทยบ้างนิดหน่อยนะครับผมก็จะเป็นคนญี่ปุ่นซะเยอะเลย ตัวแรกเอาอะไรดี
ข้าวจานมา
โอ้โหการเล่นก็โอเคไปเดี๋ยวข้าวหนึ่งจาน นะครับมีวิดีโอยืนยัน
เอ้ยถ่ายคลิปเหรอ
ตอนนี้ฝนก็เบาลงมาหน่อยละแต่ก็ยังถือว่าตก ปรอยๆนะครับหลังจากเมื่อเช้าเราได้ลองตีกระดี่แล้วเราเปลี่ยนเป็นปลั๊กก็แล้วนะเดี๋ยวลองกลับมาตีตัวกระดี่ที่มันใหญ่ขึ้นมาหน่อย นะครับ
ใช้ไม่ได้ก็จะเปลี่ยนเป็นรีโมทแทนแล้ว
เปลี่ยนใช่ <laughs> ก็จะเป็นกระดี่จัดเต็มนะครับผม ก็สีเขียวเดี๋ยวลองมาลองดูกันว่าจะได้ผลไหมสำหรับช่วงหลัง8 โมงนี้ ตอนนี้เรายังไม่มีใคร รู้ผลแพ้ชนะกันนะครับผมแต้มยังเท่ากันอยู่ที่ 0-0 เปลี่ยนมาใช้กระดี่ละทั้งคู่เลยของพี่โจใช้สีแดงผมใช้สีเขียว
จัดเต็มฮะ
จัดเต็มฮะเดี๋ยวเรามาดูกัน จัดไป ครับอันนี้พี่เขากำลัง เตรียมลูกปลา ไปให้อาหารปลากันนะครับก็จะเป็นลูกปลาเป็นซะด้วยแต่ช่วงเวลาก็จะไม่แน่นอนว่า
ถ้าตกอยู่
ก็จะให้เมื่อไหร่
ห้ามตกปลาแน่นอน
ไปดูกันนะครับ มาเลยครับ จ้าโจได้กินข้าวฟรีโอ้โหหลุดแล้วต้องหลุดแล้วหลุดแล้ว
เต็มคำขนาดนี้
เฟบ
ไม่เลยไป
หลุด
พี่ก็จอด
โอ้ ตัวใหญ่จัง
คีบได้เอาคีบบ้างก็ได้ โอ้ยพี่มาถึงไม่รอดว่า
อุ้ย ได้ปลากดคังครับผม โอ้โห บ่อกระพง ปลากดคังมาได้ไงนี่ ดีใจมากๆมาถึงบ่อไพลอตเรียบร้อยแล้ว จัดไปตัวแรกด้วยปลากดคังนะครับผมหางสีแดงตัวอ้วนน่ารักน่ารักนะครับส่วนของอาจารย์โจ้ก็ได้ปลากระพงไปเที่ยวเรียบร้อยแล้ว วันนี้น่าจะมี challenge ในการตามล่าหาปลาแปลกๆเรื่อยๆใช่ไหมครับ ชะโดนะต่อไปเราจะไป ลองล่าปลาชะโดกันดูก็ถือว่าเป็นบ่อที่มีความหลากหลายมากเนาะแล้วก็ผู้ตกที่นี่ค่อนข้างจะจริงจังแล้วก็ professional มากๆ
อัปเดตปลาหน่อยพี่เขาบอกว่ามีกระพงมีชะโดแปคูเทโพ
ปลากาย
ปลากาย
มีน่าจะ
แล้วก็
แล้วมีปลากดด้วย <laughs> เมื่อกี้ปลากดมาอีกตัวหนึ่งโอ้โหสุดยอด
ปรากฏคางเราได้เมื่อกี้
สงสัยต้องมีซ้ำเนาะบ่อเนี้ย
มีทุกอย่าง
ต้องมีซ้ำ โดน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 เฮ้ย โอ้โห
ขอบคุณคร
เลือดสาดขัอบคุณครับ
บ โหดีไม่ขาด ขอบคุณครับ
ฝนตก อีกแล้ว โอ้โห
โอ้ย
มันเริ่ม โอ้โห เต็มปากเต็มคำครับตัวนี้
ลากมาชิดลากมาชิด
มาแล้วครับผมกระพงตัวแรกของผม กำลังดีเลยถือว่ามาถึงแล้วก็ตีปลายางได้อยู่ตอนฝนตก เดี๋ยวเราจะรีบปล่อยมันนะครับผมไป นะครับ
ให้พี่เขาเปิดก่อน
นี่ครับปลดก่อนเลย ทีมงานดูแลดีมากๆโฟกัสตลอด
ขอบคุณครับ
เรากำลังเดินไปที่บ่อท้ายๆนะครับ จะไปทำอะไรครับจานโจ้
มาหาชะโด
ครับผม
โดนชะโดมาก
ที่นี่มีชะโดให้โดนด้วยนะเมื่อกี้แบบช่วงเช้านี่ผมเห็นคนโดนไปแล้วสายใหญ่อยู่เลยน่ารักน่ารัก
อยากลองเอาเข้าไปในปากสักครั้ง
สายจะไหวไหมเดี๋ยวเราไปลองดูนะครับผม โอ้ย สีสวยมาก ตอนนี้เราได้เตรียมคันเบ็ด สำหรับตีปลาตัวใหญ่ เรียบร้อยแล้ว หลังจากนี้เราจะมาใช้เหยื่อตัวนี้กันนะครับผมเป็นเหยื่อของ North Carp ราคาประมาณ170 บาท ตัวที่ผมใช้จะเป็นขนาด 85F นะครับ เป็น North Carp MOF นะครับ เป็นตัว Modify มาแล้วจาก LTG หรือร้านลุงโอนั่นเอง ตัวนี้เขาว่าเด็ด เดี๋ยวเรามาลองกันว่าจะเด็ดจริงไหมนะครับ จัดไป อันนี้เป็นคันที่พี่แมวให้ผมยืมมานะครับ ยังไงก็ขอบคุณพี่แมวมากๆสำหรับแบบ ให้น้องยืมอุปกรณ์ทั้งคันทั้งรอกเลยนะครับ สวยมากๆเลยตัวนี้เป็นรอกของ Daiwa นะครับผม CR80 โดน โอ้โห จานโจ้โดนแล้วอึ๊บ
ไปน่ารัก
นี่รีวิวเหยื่อหน่อย นี่เลยนะครับ North Cross นะครับ 85F MOF ตัวนี้ของเรา
คันคอติดลอกอบัง
โอเคครับผม ทำการปล่อยน้อง
ไป
สู้ๆพี่สู้ๆมาอีกแล้วครับ อีกแต้มหนึ่งสำหรับ North Cross 85F นะครับผม อ่านจริงๆของดีของดี ของเขาดีจริงๆสวัสดีครับผมก็อันนี้เรามาเจอกับน้าบิ้กนะครับผมช่องไทยก็เป็นสวัสดีครับนะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ก็นี่ถือว่าเป็น FC ของผมเลย
โอ้โห
แบบติดตามแล้วก็หัดตกปลานี่ก็ดูช่องน้ามาเลยเหยื่ออะไรต่างๆก็ขอบคุณน้ามากที่แบบทำคลิปสอนแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้
ขอบคุณมาก แบ่งปันแบ่งปันไม่ได้สอนใครไม่เก่งขนาดสอนใคร
ทุกๆคน โอ้ถือว่า สุดยอดแล้วนะก็ยินดีที่ได้เจอเนาะวันนี้มาบ่อไพลอตนี่ก็ได้เจอน้าด้วย
อืม ครับ
ขอบคุณมากๆนะครับผม
ก็เดี๋ยวแชร์ช่องไปที่ Thaiangler เลยเนาะ
ได้ครับ
คลิปเนี่ยเสร็จปุ๊บแล้วเดี๋ยวแชร์ไปที่เพจไทยแองเก้อร์เลย
โอ ได้เลยขอบคุณครับผม
อ๋อขอบคุณครับ
นะ
ก็ยังใหม่อยู่ยังไงก็
ก็
ขอบคุณน้ามาก
ถ้าแชร์ไปที่ Thaiangler แล้วเนี่ยก็ขอให้แฟนๆ Thaiangler ตามกลับไป subscribe เขาเลย
โอ้ยขอบคุณมากครับผม นะครับผมก็
จะได้เติบโตเร็วๆของแทนเนาะ
อันนี้ผมชื่อแทนนะครับก็น้องแทน
ครับผมน้องโจ้ฮะ
ยังใหม่อยู่
แทนกับโจ้
ครับผม
ครับผมก็ขอบคุณน้ามากนะครับผมวันนี้โชคดีหมานๆครับผม
ครับผม
ครับผม ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงแล้วครับ ตกปลากันมาไม่พักเลย สนุกมากมันมากแล้วก็ กินเรื่อยๆบ่อนี้สนุกจริงแนะนำนะครับผมสำหรับใครที่ ชอบตกปลาบ่อนี้ไม่ควรพลาดนะครับผม เมนูของเราในวันนี้คือ กระเพรานั่นเอง ง่ายๆนะครับผมก็ ขอพักกินข้าวก่อนแป๊บนึงเหนื่อยมากแต่ก็สนุกมากเหมือนกัน
นี่ เฮ้ย แทน ชะโดว่ะ นี่แม่ ยกเลยเอาเลย ไม่ได้เลย โอ้โห โอ้ไก่กูจะขาด
สุดยอดนะ ไม่ต้องใช้แล้วสายองค์ไหนเอ็น
ยอดว่ะ
นี่สีสวยมากๆเหลือบม่วงซะด้วย โอ้ยเผลอแป๊บเดียวจานโจ้เรียกมาทำไมเนี่ย เกิดอะไรขึ้นอุ้ย
ตีเขา
อุ้ยตัวอะไรเนี่ยโอ้ยเอาอีกแล้ว
ไม่เข้าเลยอ่ะ โอ้โห
โอ้ มีอีกไหมฝูงเนี่ยเล่นบ้าง มาแล้วเอมาตัวแรก อุ้ยขี้แบบนี้
บีบมันแน่นดึงขึ้น
แตกดี เฮ็ดแค่หลังจากที่เรางัดมาใช้เวลาสักพักหนึ่งก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเทพาตัวแรกของวันนี้ของบ่อนี้ด้วยวันนี้นะครับ สุดยอด
น่ารัก
โหดมากๆจานโจ้โคตรโหด
ตัว อุ้ย
เปิดแล้ว
เอาเรื่องครับน้องๆ
รู้แล้วรู้ลิ้นเลยพี่
วิ่งไปแล้ว นี่นะครับผมก็คือผลงานที่ผม ชอบที่สุดในวันนี้นะครับ อันนี้คือปลาเทพานะครับผม ส่วนบ่อ Pilot111 เนี่ยแนะนำมากๆเพราะมีปลาหลายชนิดจริงๆ อันนี้ก็ถือว่าประทับใจมาก ทางบ่อก็บริการดีนะครับ อาหารอร่อยที่สำคัญคือผู้คนเป็นกันเองมากๆสำหรับใครที่เพิ่งหัดตกปลาอยากได้ปลาแปลกๆผมแนะนำเลยบ่อนี้นะครับผม Pilot111 ครับ ขอบคุณครับ ไปนะ
ไปเลย
สุดท้ายนี้แล้ว ถึงเวลาต้องกลับบ้านแล้วครับผม ก็มาบ่อไพลอตครั้งแรก อยู่ที่เกือบเกือบฉะเชิงเทราเนาะช่วงบางบ่อ เส้นบางนาเนี่ยถือว่าทางเข้าไม่แย่มากค่าคัน500บาท ที่นั่งค่อนข้างเยอะและก็ดีของกินอร่อย แล้วก็พนักงานบริการดีมากๆเลยครับผมแถมครั้งเนี้ยผมประทับใจมากๆผมได้เจอแบบไอดอลของผมเองที่เป็นแบบ ยูทูบเบอร์สายตกปลาเหมือนกัน แล้วเขาแบบ friendly มากๆแล้วก็เป็นกันเองมากดีใจที่ได้เจอแบบพี่ๆหลายๆท่านที่อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาใน YouTube เหมือนกัน ที่เนี่ยผมชอบตรงที่ว่าปลาเขาเนี่ยมีค่อนข้างหลากหลายชนิดมีทั้งปลากระพงปลากดคังปลากายปลาเปคูปลาช่อนแล้วก็แบบ มีปลาตะพัดด้วยอันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะมันเยอะมากจริงๆก็อยากให้เพื่อนๆที่สนใจ ได้มาเที่ยวชมเนาะบ่อ Pilot111 สุดท้ายเนี่ยครับผมก็ฝากช่องของผมไว้ด้วย Tarlartan Channel นะครับผมแล้วพบกันใหม่ EP หน้า แล้วเจอกันสวัสดีครับ